สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่สวัสดี and say hi to all my friends from around the world พี่น้องจ๋า มื้อนี้ค่ะ ตำบักหุ่ง พี่เธอ ฉันบ่ได้กระแดะ ฉันบ่ได้หยังเหยียง มันเป็นเทื่อแรกของฉันอีหลี แซลมอนดอง หมึกดอง เมื่อวานนี้ไปแมคโครมาก็เลยไปจัดมาเลยค่ะ ครั้งแรก อย่าว่าฉันกระแดะเด้อ แห่งมีคนว่าฉันกระแดะอยู่ ฉันอยากด่าคืนอยู่ จนฉันย้านแบบว่า FC ฉันผิดหวังนะคะ ขออนุญาตจักหน่อยก็ได้ ด่าแบบสุภาพได้บ่หญิง <laughs> คุณอหิวา กระแทก อวัยวะที่ช่วยในการหายใจ โอ้ <laughs> ได้บ่ ได้บ่แบบเนี้ย <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวนะ คุณให้กำลังใจ กระแทก ทวารหนัก <laughs> โอ๊ย ไม่สนใจ พี่น้องมา อุ้ย ทุกนั่งบ่ได้ เดี๋ยวเอาตังนั่งก่อนเด้อ จักบาทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยนั่งตังก่อนแป๊บนึง ค่อยนั่งทางคอยน่ะ มันก็เลยนั่งไม่ได้ เอา มา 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 พี่น้อง มา แบบนี้ มา มาเริ่มย้ายเฮา โอ้โห เหงื่อแตก นี่ โคเรเลยค่ะ แซลมอน แซลมอนดอง ดองแซลมอน โอ้ย สู อยากว่าเฮาเด้ อยากว่าเฮาดีดีเด้ กับพิมพ์บ่ถืกเด้อ กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง น้ำเต็งเลง เอาไปก็กิน ว่าแซลมอนดองกุ้งดองแซ่บปะนี่ มันกับใบส้มกุ้งยาย ตำบักหุ่ง ใบส้มกุ้ง น้ำเอาไปซด ขออนุญาตเอาลงเลยนะ เนี่ย โอ้ย มันก็จะมีน้ำเต็งเลงมัน หยิบแบบนี้เลย มือกินผู้เดียวดอก แซ่บปานนี้ วันหลังต้องจัดอีก เนื่องจากว่าข้อยบ่ได้รับรีวิว ข้อยก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อ เขาเจ้าบ่ส่งมาให้ <laughs> ข้อยก็เลยไปซื้อเอาเองอยู่แมคโครเมื่อวานนี่ สมน้ำหน้ามึงบ่วะ ปลาหมึก ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกดอง ปลาหมึกก็แซ่บ ครับ จุ่มใส่น้ำเลย เอาบักหล่าไปให้ยายแพงกินนะ แซ่บๆ โอ้ บ่ได้ดอก มันสิเหี่ยวะ ยายแพงกับยายนี่ หมึกดอง หมึกดอง ซีอิ๊วอร่อยมาก ฮะ ก็ กับบักหลาอยู่ไหน เอาแม่หั่น Salmon and squid they put in I don't know in English. พี่น้องต่างประเทศเพิ่นก็อยากฮู้จักเนาะสู เว้าก็บ่ได้ เว้าก็ว่าเฮากะแดะ พูดไทยยังไม่ชัดเลย สิมาหยังพูดไทยยังบ่ชัดหนู กรุณาเช็คประวัติแน่ ฉันเอกหยัง หาเลาะด่าผู้นั้น หาเลาะด่าผู้นี้ อึดเวียก โอ้ <laughs> โอ้ย อร่อยมาก แซลมอนคืออร่อยมาก มันเข้ากัน ดีแฮง ใบต้มกุ้งเนี่ย ต้ม Sour shrimp vegetable. Sour shrimp vegetable. คันฉันเว้าสำเนียงภาษาอังกฤษหลาย เธอก็สิฟังบ่เข้าใจอีกละเยง คันฉันเว้าแบบสำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงลาวนี่ จั่งเลิศ เข้าใจบ่ You know, I can speak like English accents, but I'm worried that maybe you not understand, so that's why I have to speak like Isan style. ไปเอิ้นมันมาเบิ่ง อีมันด่าฉัน เอิ้นมันมาเบิ่ง เอิ้นมันมาด่าฉันอีก มันด่าแล้วมันมีความสุข มันมาด่าโลด ได้บุญปะ ว่าผู้ลางคนเขากะสบายใจ สิได้ด่าคนนะ
ใช่ กินบ่ได้
ปลาพี่แพ้ แซลมอนอร่อยมาก บอกเลย ยายแซลมอนแซ่บๆ ซิมบ่ มาแม่จากตอนเร็วๆ แซ่บๆ แซลมอนดอง อร่อยนัวจริงๆ นัวมาก
จิ้มหน่อย
อร่อย
จิ้มหน่อยค่ะ แซ่บบ่
แม่น้องวิน อร่อย มันนัว เลิศปะ ปังอยู่ อร่อยมาก แซลมอน เข้ากันดีมากเลย กะสิติดใจได้ป่ะนี่เธอ ใบส้มกุ้งกะปัง ติดใจปะเนี่ย ติดใจฮอดใบส้มกุ้งปะเนี่ย ตำบักหุ่งเพิ่มปะเนี่ย ยายแพงยำแหลกบ่เนาะ <laughs> เอาเคียงปั่นมาไว้ข้างๆ ปั่นปั่นปั่นแล้วก็เฮ็ดคือเมี่ยงเป็นคำ <laughs> อร่อย อร่อยมาก บอกเลย หมึกเหลืออีกกล่องนึงในตู้เย็นเด้อ ขวา ขวามาสามกล่อง ต่อก่อยหากุ้งบ่เห็นหวานหยัง แต่มันหมด กุ้งดองอะ ว่าคนส่วนมากมากินกุ้ง กุ้งดองสะเอว เห็นเขาฮิต ฮ้อนคักฮ้อนแน่แม่ข้อยเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งนัว ทั้งศูนย์ <laughs> เปิดไมค์ซ้ำบ่ล่ะสู ข้าจะศูนย์อยู่หั่น <laughs> อร่อยมาก อยากจะบอก น้ำปลาแดกไหลมา แล้วสิกลายเป็นไม้จุ่มน้ำปลาแดก <laughs> เอาล่ะพี่น้องคะ ข่อยฮ้อน ข่อยเหี่ยแตก ขอบพระคุณหลายๆ ที่แวะเข้ามาเบิ่ง มาแยง มากินตำๆ นำกัน พ้อกันใหม่มื้อแลง ข้าวแลงเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย